สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้นะคะตามคำเรียกร้องนะคะ เนื่องจากทุกคนอยากทราบนะคะ ว่าถ้าบ้านขนาด 8x8 นั้นนะคะ หรือเสา9ต้นประมาณนี้นะคะ จะออกแบบมาได้ 2 ห้องนอนไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำห้องครัวมีระเบียงในตัวด้วยเป็นไปได้ไหมนะคะ พร้อมห้องรับแขก เป็นไปได้นะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ก่อนอื่นบุหงาแจ้งเสมอเลยนะคะ ว่าบุหงาไม่ใช่นักออกแบบอะไร แต่ ก็อยากที่จะสื่อสารให้ทุกคนได้รับทราบเนาะตรงนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นไอเดียนะคะสำหรับท่านที่สร้างบ้านนะคะ เพราะณปัจจุบันคืองบนั้นต้องการที่จะเซฟถูกต้องไหมคะ ก็ บ้านถ้าเป็นขนาดที่พอเหมาะพอเจาะก็ยิ่งดีนะคะ ทุกคนก็ เผื่อเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ขนาดของบ้านจะเป็นขนาด 8x8 นะคะ ทุกคน มองจากด้านหน้าก็จะเป็นหน้ากว้างล็อกละ 4 เมตรนะคะ ในด้านยาวก็ 8 เช่นกันนะคะ ทุกคน ก็เราเริ่มกันเลยค่ะ ในส่วนของ ระเบียงนะคะ พื้นที่สีเขียวจะเป็นขนาด 2x4 นะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ จะเป็นห้องโถงห้องรับแขกนะคะ ทุกคนจะเป็นขนาด 4x4 นะคะ แล้วก็สังเกตเห็นนะคะ จะมีพื้นที่ในด้านขวานะคะ จะเป็นพื้นที่หน้าห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ พอเปิดประตูนะคะ ผลักเข้าไปนะคะ ในส่วนของด้านหลังนั้นจะเป็นพื้นที่ ห้องครัวนะคะ จะเป็นขนาดเท่ากันกับ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะเป็นขนาด 2x4 นะคะ ก็สามารถที่จะออกแบบนะคะ หน้าต่าง2ด้านเลย แล้วก็เปิดประตูออกไปด้านหลังนะคะ เผื่อมีซักล้างหรือออกไปตากผ้าอะไรประมาณนี้ก็ได้เลยเช่นกันนะคะ กลับเข้ามาสู่ห้องโถงใหม่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าจะมีพื้นที่นะคะ ห้องนอนซ้ายขวาตรงไปจะเป็นห้องน้ำ พื้นที่โล่งๆตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็จะเป็นขนาด 2x2 ในพื้นที่โล่งตรงนี้นะคะ ทุกคน ก็ตรงไปค่ะ จะเป็นขนาดของห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำพื้นที่สีเขียว จะเป็นขนาด 2x2 ห้องน้ำได้กว้างๆเลยนะคะ 2x2 ไม่เล็กนะคะ ทุกคน ฝั่งทางขวาค่ะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าห้องนอนนะคะ จะเป็นด้าน แบบ หลบมาจากห้องโถงห้องรับแขกนะคะ ก็จะไม่เกะกะเนาะ เปิดเข้ามานะคะ ห้องนอนสีชมพูนะคะ จะเป็นขนาด3x4นะคะ เป็นขนาดที่ใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีหน้าต่าง2ทิศทางนะคะ ผลักออกมาก็จะเป็นห้องนอนสีฟ้าขนาดเดียวกัน 3x4 ออกแบบให้รับลม2ทิศทางเช่นกันนะคะ ตั้งตู้ตั้งเตียงนะคะ ตั้งทีวีก็ได้เลยกว้างๆนะคะ ทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเช่นกันนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ มีคนสอบถามมาเยอะว่าถ้าเราขนาดบ้าน 8x8 64 ตารางเมตรนั้น สามารถทำบ้านได้กว้างขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมแบบบ้าน3มิติกันเลยค่ะ นี่นะคะ โซนพื้นที่สีเขียวนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ จะเป็นระเบียงขนาด 2x4 นะคะ ถือว่ากว้างนะคะ พอเหมาะนะคะ ประตูทางเข้าบ้านก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ พอเข้ามาพื้นที่สีม่วงอ่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงห้องรับแขก จะเป็นขนาด 4x4 นะคะ สังเกตเห็นประตูขาวตรงไปนะคะ ผนังสีเทานั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซ้ายขวาก็เป็นทางเข้าห้องนอนนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะไม่เกะกะในส่วนของห้องรับแขกเลย ผลักประตูเข้ามานะคะ โซนพื้นที่สี ครีมนะคะ หรือสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นห้องครัวจะเป็นขนาด 2x4 นะคะ บุหงาจะหมุนให้ชมเรื่อยๆเนาะ ห้องสีฟ้าจะเป็นห้องนอนขนาด 3x4 นะคะ จะสังเกตเห็นประตูสีขาวจะผลัก ไปหาห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ใกล้ห้องนอนนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำจะเป็นขนาด 2x2 นะคะ พื้นที่สีเขียวตรงนี้ ห้องนอนสีชมพูก็จะเป็นขนาด 3x4 เช่นกัน สามารถเปิดประตูเข้ามาเข้าห้องน้ำนะคะ ก็สะดวกทั้ง2ห้องแบบนี้เลยนะคะ สวยงามเก๋ไก๋เลยค่ะ วันนี้บุหงาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกการติดตามเลย เดี๋ยวมีไอเดียใหม่ๆ บุหงาจะมานำเสนอนะคะ อยากทราบแบบไหนเป็นพิเศษทักมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook บุหงาพาเพลินแบบบ้านสวยไอเดียบ้านนะคะ จะได้ทำตรงใจผู้ชมนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย